โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าเกม Mahjong Ways ภาคแรกนะครับ วันนี้ก็แวะเข้ามาจับเป็นเกมแรกนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ค่าย PG นะครับ มาลองดูซิว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ รอบนี้ก็มีเข้ามาที่ 10,000 นะครับ เวลานี้ผมจะประเดิมไปที่ bet 50 ก่อนนะครับ เดี๋ยวลองใส่ auto สัก 30 รอบไปก่อนแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ IB8 นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีกิจกรรมมาให้ท่านผู้ชมได้เข้าร่วมกันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูช่องผมนะครับ ถ้าชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุยกับเกมกันต่อเลยดีกว่านะครับ ดูซิว่า bet 50 จะมีโอกาสได้ลุ้นเข้าฟรีสักรอบหรือเปล่านะครับ มาต่อเลยครับ ได้เปล่า โอ้โห ตอนนี้ auto เหลือประมาณ 19 รอบนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะท่านผู้ชม ไปต่อไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ <laughs> เดี๋ยวจบ auto รอบนี้ bet 50 ไม่มีอะไรมาให้ลุ้นก็ผมขอเพิ่ม bet ไปเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่ารอบนี้ก็เอาทุนเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ
2倍红中，3倍，
5条，
5倍。
โอ้โห scatter มาจัดไปเพื่อน ไอ้เชี่ยบวกมา 30 บาทท่านผู้ชมเกินไปเปล่า ตอนนี้เริ่มเงียบแล้วนะครับ มาลุยกันต่อเลยดีกว่าท่านผู้ชม auto หมดไปแล้ว 30 รอบนะครับ ยังไม่มีโอกาสได้ลุ้นเข้าฟรีเลยนะฮะเดี๋ยวผมลองใส่ bet 100 ดูดิว่าจะลงให้หรือเปล่านะครับ เกมนี้ก็ไม่ได้เข้ามาเล่น 2-3 วันแล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะว่ามันจะแตกดีหรือเปล่านะครับ โอ้โห จัดหน่อยเพื่อน bet 100 ผมว่าแม่งต้องมาให้สักรอบแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาให้หรือเปล่านะ <laughs> หวังไว้ก่อนนะฮะท่านผู้ชม 50-50 นะ โอกาสที่มันจะลงให้นะครับ เกมนี้บอกเลยว่าถ้า combo ไหลดีก็มีโอกาสได้ลุ้นเข้าฟรีเหมือนกันนะครับ มาตอนนี้ combo เริ่มไหลแล้วท่านผู้ชมคูณ 5 ไหลยาวเพื่อนปาบเข้าไปเรียบร้อย โอ้โห เจอวายคู่เท่านั้นแหละท่านผู้ชม มารอบนี้บอกมา 9,800 กว่าบาทนะครับ เจอแบบนี้ผมว่าไม่ต้องรอฟรีเกมก็ได้นะ <laughs> ดูดิท่านผู้ชมเล่นแป๊บเดียวนะครับกำไรก็ขึ้นมาประมาณ 9,000 กว่าบาทแล้วนะครับ ตอนนี้มีเศษประมาณ 100 กว่าบาทนะเดี๋ยวผมขอเล่นเศษแล้วกันเนาะ โอ้โห มาเดี๋ยวขอไปต่อยสักหน่อยแล้วกันนะผู้ชม ดูทรงแล้วผมว่าไม่น่าจะลงให้นะ อ่ะเศษ 800 หมดก็คือเลิกนะครับ ดูดิ scatter มาเถอะเพื่อน ได้เปล่า ได้หรือเปล่า
5条，
2倍，2条，
2倍，
5条，
3倍。
โอ้โห ลงแค่2ตัวว่ะท่านผู้ชม ไม่น่าจะมีโอกาสได้ลุ้นนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยก็ได้กำไรนะครับ
东园一点红，
มา 400 สุดท้าย จะรุ่งหรือว่าจะร่วงนะครับ จะลงให้หรือเปล่านะ โอ้โห เอาแล้วไงท่านผู้ชม บึ๊บเข้าให้ พลาดไปได้นะครับ
东园一点红，5条。
เนี่ยมาลงให้แค่2ตัวท่านผู้ชม โอเค ไม่ง้อแล้วกันนะครับ อย่างน้อยก็ได้กำไรเนาะ เกมแรกก็เอาแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ จะไปต่อเกมไหนก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ
点吧，等的花都谢了。